สวัสดีครับ พบกับนายเอกอีกแล้วนะครับ ก็ส่งงานใน All New Pajero Sport Elite Edition ปี 19 นะครับ ตัวโฉมก่อนปัจจุบัน เข้ามาทำติดตั้ง 2 รายการนะครับ ก็เป็น จอ Android High Spec ตัวท็อป RAM 8 ROM 128 CPU Snapdragon 665 นะครับ เป็นหน้าจอแบบ 2K แล้วก็ตั้งกล้องบันทึก 70 A500S หน้าหลังแบบ Wi-Fi ตัวกล้องติดตั้งแปะกระจกนะครับ โดยที่มี ฟิล์มรองอีกหนึ่งชั้น เก็บงานเก็บสายให้เรียบร้อย นี่เป็นกล้องด้านหน้านะครับ ตำแหน่งกล้องด้านหลัง ก็ติดตั้งบริเวณนี้นะครับ นี่จอหน้าเปลี่ยนใหม่เป็นแบบ 9 นิ้วนะฮะ อันนี้คือจอเดิมติดรถ Clarion T21 จอเพดาน 10 นิ้วเดิมติดรถนะครับ เชื่อมต่อจอหน้าออกมา เราไปดูในรถกันครับ สำหรับจอตัวนี้นะครับ ก็เป็น CPU ตัวใหม่ล่าสุดของทางร้านนะครับ Snapdragon 8 Core Speed 2.0 รหัส 665 นะฮะ ตัว CPU เนี่ยมีความไวเร็ว นะครับตามยุคของในเจนของปีนี้นะครับ ก็จะเป็น CPU ซีรีส์ของ Snapdragon เป็น RAM 8 ROM 128 หน้าจอเป็นแบบ 2K นะครับ หน้าจอ 2K แท้ 2,000 คูณ 1,200 ทีนี้ความละเอียดของใน YouTube เนี่ยก็อยู่ที่ว่าตัวคลิปใน YouTube เนี่ยรองรับได้ถึงความละเอียดเท่าไหร่นะครับ อย่างถ้าเราไปในดูพวก ที่เป็นความละเอียดสูง ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็น 1080ผมเลือก 8K Ultra Video นะฮะ ความละเอียดไปได้สูงถึง 2160 เลยนะฮะ ซึ่งจอ 2K ใน ตัว CPU 7862 มันไปไม่ถึงขนาดนี้นะครับ นี่นะครับดูภาพ โอ้โห ชัดมากสีสันแบบเหมือนดูทีวีบ้านเลยนะครับ เป็น Ultra ตัวระบบเดิมของรถนะครับที่ control พวงมาลัยก็ใช้งานได้ตามปกติ เพิ่มเสียงลดเสียง เดินหน้า ถอยหลัง นะฮะ แล้วก็โหมดกล้อง รอบคัน ใช้งานได้ตามปกติเลยกล้องถอย ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับการติดตั้งไม่มีการตัดต่อสายเป็นปลั๊กตรงรุ่นทั้งหมดนะครับ ตัวจอเป็น HDMI out นะครับส่วนจอเพดานเดิมเนี่ยเป็นแค่ระบบ AV เพราะฉะนั้นเราต้องทำการใส่ตัวกล่องแปลงสัญญาณนะครับ จาก HDMI ออกมาเป็น Analog สัญญาณภาพก็ต่อออกจอเพดานได้เช่นกันนะครับ ผมให้ดูภาพความคมชัดระดับ เนี่ย2160ปึ๊บนี่จัดไปเลย2160เนี่ยดูนะฮะ คมชัดมาก นี่เราอยู่ในยุคที่จอ Android นะครับสามารถทำความละเอียดสูงได้ระดับ 4K แล้วนะครับ2160 คือ 4K แล้วนะฮะ ชัดจริงๆนะครับ อ่ะโอเควันนี้เราดู YouTube กันนะครับ โดยปกติแล้วไฟล์ที่เราดูกันเนี่ยไม่ถึงหรอกนะฮะเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูว่า พวกเนี้ยมันเล่นได้จริง มันไปได้ถึงจริงนะครับ โอเคเราก็ไปใช้งานทั่วไปสมมุติผม The Masked Singer ค้นหาด้วยคำสั่งเสียงนะครับ
ยังแอบนัดพบเธอกับเธอ หนึ่งคืนในฝันแอบอิงซบบนเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่
แค่1080ก็ยังชัดกว่านะครับ เวลาเข้าโหมดกล้องเสียงจะเบาลงให้ ในฟังก์ชันนี้นะครับในตัวจอตัวนี้สิ่งที่ ทำได้นะครับ คือการส่งภาพไปยังจอหลังหรือการเรียกว่าแยกหน้าจอเล่นนะครับ ข้างหลังดู YouTube ข้างหน้าเปิด Google Map นะครับ ตอนนี้นะครับข้างหน้าเป็น Google Map ข้างหลังเป็น YouTube ภาพไม่กระตุกไม่สะดุดเลยนะครับ ทีนี้ ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยก็สามารถรับชมเลยได้นะครับคนขับด้านหน้าก็สามารถดู Google Map ได้เต็มจอแบบนี้เลย เสียงก็ยังออกในรถตามปกตินะครับถ้ามีการแจ้งเตือนจาก Google Map ก็จะมีแทรกเสียงแทรกขึ้นมาให้ แล้วเมื่อเวลาที่เราเข้าโหมดกล้องนะครับ กล้องหน้าเนี่ย จอหน้าเนี่ยก็ยังเป็นโหมดกล้องอยู่ แต่กล้องหลังไม่เป็นโหมดกล้องนะครับก็ยังดูต่อเนื่องไปเพราะนั้นตรงนี้ไม่ขาดอรรถรสในการรับชมแน่นอน ซึ่งปกติเนี่ยถ้ามันเล่นตามกันนะครับ จอหน้าก็เข้าโหมดกล้องจอเพดานก็จะเป็นโหมดกล้องด้วย แต่ในระบบนี้สามารถแยกกันชัดเจนครับภาพไม่กระตุกนะครับ ถ้าเราจะกลับมาก็กด Home แล้วก็เลือกแอป YouTube เหมือนกันครับ เขาจะกลับมาตามเล่นตามกัน ถ้าแบบนี้เราเข้าโหมดกล้องนะครับมันก็จะเป็นโหมดกล้องเช่นกันทั้งจอหน้าจอเพดาน ผมให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับว่ามันแตกต่างกันโหมดนี้แตกต่างกันยังไง โอเค นี่คือฟังก์ชันที่จอรุ่นใหม่ Snapdragon ทำได้นะครับซึ่งจออื่นยังทำไม่ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูแอปพลิเคชันอื่นการที่ติดตั้งบนจอ Android จากทางร้านนะครับ อันนี้ YouTube ดูทีวีออนไลน์นะครับ
3D คุ้มในกล่องเดียว มีไอรอนด้วย จัดมาโดนใจเต็มเต็ม
โมโน ช่อง3
เรียกคนนี้พี่แล้วคนนี้น้องแล้วกันก็กลายเป็นพี่ทีกับน้องที
รับชมได้หมดเลย
วันนี้แหละ ฉันจะตัดไอ้ปกป้องมันแบบถอนรากถอน
นะฮะ ของเราก็จะมีลิงก์ของช่องกีฬาด้วยนะครับ
จังหวะจะ
ดูทีวีไปแล้วเราก็มีแอปดูหนังให้นะฮะ ชื่อว่า Ufix แถม Account ฟรีพรีเมียม1ปีนะครับ ตัวแอปก็จะเป็นการแอดมินเขาก็จะรันหนังขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ
มุ่งหน้าทางตะวันออก
อันนี้ก็ส่งภาพไปข้างหลังได้เช่นกัน นี่เสียงดังอยู่นะครับ นี่ภาพ จอหน้าเป็น Google Maps จอเพดานเป็นดูหนังนะครับ นอกจากนี้เรามีฟังก์ชันอีกหนึ่งของตัวการปรับแต่งเสียงนะครับ ซึ่งเป็นการเพิ่มวอลลุ่มแยกอิสระซ้ายขวาหน้าหลังเลย ปัญหาของ ปาเจโร่นะครับ เวลานั่งแถว 3 เนี่ยเขาจะไม่ได้ยินเสียง ของจอหรือเวลาที่เราเล่นนะครับ พอเราเร่ง volume ที่ master เนี่ย มันก็จะดังจริง มันจะดังทั้งคันเลยแต่ทีเนี้ยบางทีข้างหน้าเนี่ยมันก็จะดังเกินไปนะครับ เพราะ สัญญาณเสียงจาก High Power ด้านหน้าเนี่ยจะดังกว่าด้านหลัง เพราะฉะนั้น มันจะสามารถปรับ gain ด้านหลังได้นะครับนี่ ผมเพิ่ม volume ทางด้านลำโพงหลังซ้าย
处处唯命是从，
เพราะฉะนั้นตอนนี้ข้างหลังซ้ายเนี่ยข้างหลังเนี่ยเพิ่มทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
要小心被人欺。
ข้างหลังก็จะดังกว่าข้างหน้านะครับ โดยที่ข้างหน้ายังเท่าเดิมก็จะไม่รำคาญเสียงข้างหลังเนี่ยก็จะดัง ชัดเจนขึ้นนะฮะมีฟังก์ชันแบบนี้ เจ๋วไว้เลยใช่ไหมล่ะครับ นี่ ในซอฟต์แวร์ที่เราทำได้นะครับ ซอฟต์แวร์ผมว่าตอนนี้ซอฟต์แวร์ผมดีดีดีมากดีที่สุดนะครับ ปิดก่อนปิดแอปปุ๊บเข้าไป YouTube ของลูกค้าเป็นพรีเมียม ก็แบบเมื่อกี้รับชมได้เลย มีฟังก์ชันแยกเสียงได้ แยกจอได้นะครับไม่ใช่แยกเสียง เพิ่มเสียงอิสระที่ลำโพงซ้ายขวานะครับ หน้าหลัง สำหรับลูกค้าที่อยากจะติดตั้งจอ Android High Spec นะครับ ก็ติดต่อในเอกได้นะครับ ที่เบอร์โทร 081 987 6286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ หน้าร้านอยู่ทวีวัฒนาซอย 9 นะครับ แล้วก็หรือเข้าทางพุทธมณฑลสาย 4 ทุ่มล้ม18 ก็ได้นะครับ ตอนนี้ในราคาโปรโมชั่นสิ้นปีเนี่ยจะเป็นตัว รุ่นรองนะครับ CPU 7862 RAM 8 ROM 128 ตอนนี้นายเอกมีโปรส่วนลด 2,000 บาทนะครับ แต่ว่าตัวท็อปเนี่ยเป็นราคาปกติ ถ้าเป็นใน All New Pajero Sport 2015ถึง19 ในราคา 21,000 บาท ถ้าเป็นตัวปี 20ถึง23 อยู่ที่ 22,000 บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็นตัว CPU 7862 เนี่ย ราคาปกติอยู่ที่ 18,500 บาทในปี 15ถึง19 ก็ลดไปเลยครับ 2,000 บาท เหลือ 16,500 บาท ถ้าเป็นตัวปี 20 ก็จะแพงกว่า 1,000 1,900 บาท 19,500 บาท เหลือ 17,900 17,900 17,500 บาทนะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ